อย่าดราม่าเลย เสือคิม เผยสาเหตุตอบรับชก เจก พีค็อก นักชกแขนเดียว ดราม่าหลังไฟระหว่างเสือคิมสจโต้งปราจีนกับเจก พีค็อกในกติกามวยไทย รุ่นแบนตัมเวทในศึกมวยวัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ที่สนามอาริอาเกะ อารีนากรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยเกมการชกจบลงในยกที่ สาม หลังจากที่นักมวยชาวไทยได้จังหวะทิ้งซ้าย เข้าเต็มคางส่งเจก พีค็อกหงายท้องลงไปกองกับพื้นเวทีแม้จะลุกขึ้นมาได้แต่กรรมการมองว่าไม่อยู่ในสภาพที่พร้อมจะสู้ต่อได้ทำให้ตัดสินใจโบกมือยุติการชกในที่สุด อย่างไรก็ตามภายหลังการชกจบลงกลับมีแฟนมวยบางรายที่มองว่าไฟนี้เสือคิมสจโต้งปราจีนได้เปรียบคู่ชกที่มีเพียงแขนเดียว และทำให้สามารถคว้าชัยมาได้สำเร็จ ซึ่งทำให้เสือคิมสจโต้งปราจีนออกมาเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์ผมรู้อยู่แล้วว่าต้องเจอคอมเมนต์แบบนี้ถ้าผมชนะก็จะบอกว่าเขาไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าผมแพ้โดนหนักกว่านี้แน่ทำไมเราไม่มองแบบให้เกียรติเขาเขาเป็นนักกีฬาเขามีแขนเดียว แต่มาได้ไกลระดับโลกเก่งกว่าคนที่มีสองแขนอีก ที่ผมเลือกต่อยกับเจกเพราะเขาคือนักสู้ที่เก่ง ไม่ใช่ที่เลือกต่อยกับเขาเพราะว่าจะชนะแน่นอน ผมอยากมาต่อยในประเทศญี่ปุ่น และเป็นรายการใหญ่ของวันเจกบอกว่าเขาประกบคู่กับหลายคน แต่คู่แข่งถอนชกหมดเพราะกลัวเหตุการณ์แบบนี้แต่ผมก็ให้เกียรติเขารู้ตัวว่าอาจจะแพ้ด้วยซ้ำแข้งของเขาดีมาก ทุกอย่างดีหมด ทำไมไปมองว่าเขามีแขนเดียวทำไมไม่มองว่าเขามีแขนเดียวแต่เก่งมาก เขาทำผมเจ็บขนาดนี้ได้คนที่มีสองแขนมาพิมพ์โทรศัพท์ว่าผม ยังทำไม่ได้เท่าเขาเลยผมรักและเคารพเขามาก เสือคิมเปิดใจสยบดราม่า